สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แพรมี TOYOTA VIOS นะคะ ตัวปี ศูนย์แปด ตัว อี เอส นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็น e-safety เอ บี เอส Airbag นะคะ สีน้ำตาล สวยงามมากนะคะ ได้เจ้าของเดียว ไมล์วิ่งไม่ถึงแสนนะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันแปด นี่นะคะ ผิวพรรณสวยงาม สปอตไลท์ ล้อแม็กนะคะ ตัวนี้เป็นแม็กขอบ สิบห้า นะคะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง คิ้วขอบประตูสวยงามเป็นเหลี่ยมสันนะคะ ยางโยโกฮาม่านะคะ สี่เส้น ด้านหลังนะคะ มี SENSOR ถอยหลัง เป็นตัว E นะคะ เดี๋ยวมาเริ่มจากด้านหลังกันเลย ดูที่ฝาท้ายนะคะ น็อตเดิมนะคะ นี่เลย สวยไม่มีขยับเลยนะคะ มีเสน่ห์มาก ดูรอยตะเข็บนะคะ รอยเมคอาร์ตเนี่ย เหลี่ยมสันเดิมสวยเลย ซ้ายขวานะคะ สภาพดีมาก แม่แรงยางอะไหล่ทุกอย่างอยู่ครบนะคะ ดูยางอะไหล่ ดูรอยซีลนะคะ เครื่องมือ มีเสน่ห์นะคะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องเครื่องกัน ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ดูคานนะคะ คานเดิม ตรงเบ้าโช้คนะคะ รอยตะเข็บรอยทุกอย่างเดิมหมดเลย ดูหัวน็อต ฝากระโปรงนะคะ เดิมๆมีเสน่ห์มาก ดูเครื่องสวยนะคะ ดูแลดี ไมล์วิ่งไม่ถึงแสน ซ้ายขวานะคะ สวยงามมาก เป็นตัว อี เอส นะคะ เอ บี เอส Airbag เดี๋ยวไปดูภายในตัวรถกัน เริ่มกันที่ด้านในนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ สีทูโทน กระจกไฟฟ้าสี่บานนะคะ เซ็นทรัลล็อก กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัย เป็น Airbag นะคะ ตัวนี้ได้ Airbag คู่ ตรงคอนโซลนะคะ ไมล์นะคะ นี่เดี๋ยวเปิดให้ดูเลย คันนี้นะคะ ไมล์วิ่งอยู่ นี่นะคะ เก้าหมื่นเก้า เท่านั้น เครื่องเดินไม่มีสวิงนะคะ ดูรอบเครื่องเดิน แอร์เย็นนะคะ วิทยุเดิมโรงงาน สีทูโทนนะคะ เกียร์ออโต้ นี่นะคะ ไฟตัดหมอกพร้อม เบาะนะ ได้เป็นเบาะหนัง ดูด้านหลังนะคะ สวยงามไม่มีขาดนะคะ เพดานไม่มีรอยเจิมนะคะ สภาพดีมาก สวยๆเลยนะคะคันนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ TOYOTA VIOS คันนี้นะคะ อย่างที่แพรบอกไปตั้งแต่ต้น คันนี้เนี่ยได้เป็นรถปี สองพันแปด นะคะ หนึ่งจุดห้า ตัว อี เอส นะคะ Airbag คู่ ไมล์นะคะ วิ่งอยู่แค่ เก้าหมื่นเก้าพัน คันนี้เนี่ย สภาพสวยรถบ้านนะคะ เจ้าของเดียวเลย ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามแพร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม เก้า หนึ่ง แปด สี่ สี่ วันนี้แพรต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกด subscribe แพรด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ติดตามคลิปต่อๆไปว่าแพรมีรถอะไรมานำเสนอ วันนี้ต้องไปแล้ว บ๊ายบาย